สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรา วันนี้เรามากับรถ ATV สายพันธุ์ดุรุ่นใหม่จาก Yamaha ที่หลายคนรอคอยนั่นก็คือ Yamaha Blaster SE ปี สองพันยี่สิบห้า รุ่นพิเศษที่พัฒนาใหม่เพื่อสายลุยตัวจริง บอกได้เลยว่างานนี้ทั้งดีไซน์สมรรถนะและฟีเจอร์ความปลอดภัยจัดเต็มแบบไม่มีกัก เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่ารุ่นนี้มีอะไรน่าสนใจบ้าง เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอกก่อนเลย Yamaha Blaster SE สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมลุคใหม่ที่ดูดุดันทันสมัยมากขึ้น ตัวถังใช้วัสดุที่เบาแต่แข็งแรง ทนต่อแรงกระแทกจากการลุยในทุกสภาพพื้นผิว โทนสีหลักของรุ่น SE จะเป็นสีดำเมทัลลิกตัดกับลวดลายกราฟิกสีแดงเงินที่สะดุดตา พร้อมโลโก้ Blaster SE ชัดเจนบริเวณแฟริงหน้าและข้างตัวรถ ไฟหน้าคู่แบบเลดให้ความสว่างสูงมองเห็นชัดเจนแม้ในเวลากลางคืน หรือในเส้นทางวิบากที่ไม่มีแสงสว่าง ระบบสวิตช์ไฟถูกออกแบบใหม่ให้ใช้งานง่ายแม้ใส่ถุงมือ หน้าจอเรือนไมล์เป็นแบบดิจิทัลแสดงข้อมูลครบถ้วน ไม่ว่าจะเป็นความเร็วระยะทางวัดรอบและไฟเตือนต่างๆ ด้านท้ายของรถ Yamaha Blaster SE สองพันยี่สิบห้า ยังคงความกระทัดรัดแต่แข็งแรงท่อไอเสียใหม่ถูกยกขึ้นสูงเพื่อรองรับการลุยน้ำหรือทางโคลนโดยไม่ต้องกลัวน้ำเข้าท่อ ตัวเบาะนั่งเป็นแบบตอนเดียวยาว รองรับการนั่งทั้งแบบคนเดียวและแบบมีผู้ซ้อนในบางกรณี โดยยังคงให้ความสบายในการขับขี่ระยะไกล ในเรื่องของสมรรถนะ Yamaha Blaster SE รุ่นนี้มาพร้อมเครื่องยนต์ สอง จังหวะขนาด สองร้อย ลูกบาศก์เซนติเมตรที่ปรับปรุงใหม่ให้ตอบสนองเร็วกว่าเดิม การเร่งจาก ศูนย์ถึงหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำได้ภายในไม่กี่วินาที ระบบเกียร์ธรรมดา หก สปีดให้การควบคุมที่แม่นยำโดยเฉพาะในช่วงที่ต้องเปลี่ยนเกียร์ระหว่างเนินหรือโคลน ระบบกันสะเทือนหน้าแบบ Double A Arm และหลังเป็นแบบโมโนช็อคปรับระดับได้รองรับแรงกระแทกจากการขับขี่บนทางขรุขระได้เป็นอย่างดี ล้อแม็กขนาด สิบแปด นิ้วพร้อมยางแบบ All Terrain ทำให้สามารถยึดเกาะถนนได้ดีไม่ว่าจะเป็นทราย ดินหรือหิน ระบบเบรกเป็นแบบดิสเบรกทั้งหน้าและหลัง พร้อมคาลิเปอร์เบรกที่ตอบสนองไว ช่วยให้หยุดรถได้อย่างมั่นใจในทุกสถานการณ์ โดยเฉพาะเวลาใช้ความเร็วสูงหรือขับขี่บนพื้นผิวลื่น ด้านความปลอดภัยยามาฮ่าก็ไม่มองข้ามรุ่นนี้มาพร้อมระบบบล็อกเครื่องยนต์นิรภัย ป้องกันการสตาร์ทโดยไม่ได้รับอนุญาต มีระบบเซ็นเซอร์ตัดเครื่องเมื่อรถล้ม เพื่อความปลอดภัยของผู้ขับขี่และยังมีสายคล้องข้อมือแบบตัดเครื่องอัตโนมัติในกรณีฉุกเฉิน สำหรับราคาจำหน่ายของ Yamaha Blaster SE สองพันยี่สิบห้า ในประเทศไทยนั้นคาดว่าจะเปิดตัวอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน ถึง หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท ซึ่งถือว่าคุ้มค่ามากกับสิ่งที่ได้รับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ฟีเจอร์ความทนทานหรือดีไซน์ที่โดดเด่น สรุปเลยนะครับ Yamaha Blaster SE ปี สองพันยี่สิบห้า เป็น ATV ที่ออกแบบมาสำหรับสายลุยอย่างแท้จริง ด้วยรูปลักษณ์ดุดันเทคโนโลยีทันสมัยสมรรถนะที่เร้าใจพร้อมฟีเจอร์ความปลอดภัยครบครัน เหมาะกับทั้งผู้ใช้ทั่วไปที่ชอบกิจกรรมกลางแจ้ง และนักขับขี่ที่เน้นการผจญภัยแบบจริงจัง ถ้าคุณกำลังมองหา ATV ที่พร้อมพาคุณไปทุกเส้นทางโดยไม่มีข้อจำกัด Blaster SE คือตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับรีวิวรถรุ่นใหม่ๆที่น่าสนใจสวัสดีครับ